การเดินทางไปท่องเที่ยวที่เป็นที่ยอดนิยมของสถานที่นั้นๆ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เราพาทุกท่านมาอยู่ที่สังคโลกอาร์ตครับวันนี้เราอยู่ใกล้ๆกับเจ้าของกิจการนะครับถือว่าเป็น หนึ่งในสินค้าหัตถอุตสาหกรรมในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองสุโขทัยครับสวัสดีครูสาวครับช่วยแนะนำ
ค่ะ อ่า
สถานที่แห่งนี้ให้เราได้รู้จัก
จันทาอ่วมพรมนะคะหรือว่าเรียกกันว่าครูสาวนะคะ
ครับ
ที่นี่คือสังคโลกอาร์ตนะคะของเราก็จะมีเปิดกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มนักเรียนนักศึกษาเปิดวงกว้างซึ่งอาจจะมาทำเวิร์กช็อปก็ได้กิจกรรมก็ได้แล้วก็สินค้าก็มีจำหน่ายค่ะ
ครับผมแล้วกิจกรรมที่ ภายในสังคโลกอาร์ตเนี่ยครับครูสาว มีอะไรที่โดดเด่นเป็นที่น่าสนใจบ้างครับ
เราจะมีสามกิจกรรมอะค่ะกิจกรรมที่หนึ่งก็คือเป็นการฝึกสมาธิเนาะเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปเลยประมาณนี้
ครับผม อืม
เอาประมาณว่าให้แค่ขยำดินเล่นได้อะไรประมาณนี้จนถึงเป็นชิ้นงานค่ะ
ครับผม
ก็มีการขึ้นรูปปั้นเอ่อเป็นการปั้นอิสระ
ครับผม
ซึ่งเด็กๆจะชอบงานปั้นมากกว่างานวาดเพราะงานวาดผิดพลาดแก้ยากแต่งานปั้นเนี่ยถ้ามันผิดพลาดเราก็สามารถทำขึ้นมาใหม่ได้
อืม
แล้วก็กิจกรรมที่สองอันนี้เราจะกำหนดให้นิดนึงว่าจะต้องเป็นเด็กประมาณอายุเก้าขวบหรือสิบขวบขึ้นไป คือการปั้นขึ้นแป้นขึ้นขึ้นแป้นด้วยแป้นหมุนแป้นหมุนเป็นการขึ้นแป้นหมุนเพราะว่าจะต้องอยู่กับระบบไฟฟ้าซึ่งอันตรายอยู่เราก็เลยกำหนดค่ะแต่เราก็จัดเป็นตารางนะคะว่าวันไหนวันไหนส่วนมากถ้าเป็นขึ้นรูปแป้นหมุนจะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขึ้นชิ้นงานโดยโดยโดย โอเค ครับผม ครับผมแล้วกิจกรรมอื่นอีก
ค่ะ ก็มีการเขียนลายเขียนลายก็จะมีสองอย่างถ้าให้เราเป็นวิทยากรสอนเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องลายปลาด้วยเราก็จะสอนให้คือสอดแทรกทฤษฎีเข้าไปกับงานปฏิบัติ
อ๋อ ครับผม
ค่ะก็จะได้เขียนลายปลาแล้วก็จะอธิบายไปอะไรเงี้ยน้องก็จะได้เรียนรู้
ครับผม
ถ้าเกี่ยวแล้วก็อย่างที่สองคือถ้าเรามีลายของตัวเองเราก็สามารถมาเพ้นท์มาเขียนได้บนแก้วบนจานค่ะ
ครับ นอกจากกิจกรรมที่ทำกับน้องๆนักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยกิจกรรมลักษณะนี้เนี่ยสามารถเข้ากับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยได้อย่างไร
ทุกกลุ่มได้เลยค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กๆมาเลยอะค่ะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นการฝึกสมาธิแล้วสองคือมันทำให้รู้ได้ว่าเด็กเขากล้าแสดงออก
อ๋อ
แล้วก็เป็นการที่ คือเราจะรู้แนวคิดของแต่ละคนแหละว่าเด็กคนนั้นเขามีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีพ่อแม่อาจจะไม่รู้เนาะว่าลูกมีศิลปะในตัวแต่พอได้มาอยู่ตรงนี้หรือจับดินหรือวาดเนี่ยทำให้เราคนสอนน่ะรู้เลยว่าจริงๆอะน้องมีความกล้าแสดงออกในตัวอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
ซึ่งมันแสดงออกมาจากผลงาน
เยี่ยมเลย
สู่จากก้อนดินเนี่ยสู่เป็นผลงานที่เป็นชิ้นมันบ่งบอกถึงลักษณะที่ว่าน้องกล้าแสดงออกอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับแล้ววันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้างครับพี่สาวครับ
ค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ขึ้นรูปแป้นหมุนก่อนพอขึ้นรูปแป้นหมุนเนี่ยมันมีขบวนการอยู่ขึ้นรูปแป้นหมุนเสร็จ
อ๋อ
จากชิ้นงานแรกที่ขึ้นจากดินเป็นก้อนใช้เครื่องขึ้นสมมุติเราทำแก้วสักใบหนึ่งเนี่ยเราขึ้นรูปก่อนแล้วก็เป็นรูปทรงแก้วแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสองอาทิตย์
ครับผม
แล้วก็เราก็นำไปเผาให้เป็นสีแดงอย่างด้านที่เราเห็นนะคะสีแดงเสร็จแล้วก็
ครับ กรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะก็มีให้เอ่อเรียนรู้เรื่องการเขียนลวดลายสังคโลกนะคะก็พี่ฝนเนี่ยจากสังคโลกที่เราเคยเห็นปกติเราจะอยู่ในจานใช่ไหมคะเราก็นำลวดเฉพาะลวดลายเนี่ยมาต่อยอดนะคะทำเป็นกิจกรรมท่องเที่ยว
ครับผม ครับผมครับครับ อืม โอ้ว้าว ครับ
เพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเรียนรู้ในการเขียนลวดลายสังคโลกกับชุมชน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการอนุรักษ์ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาของชุมชนของของเราด้วย
อย่างนี้เราสามารถทำได้ กี่มีกลุ่มเพศวัยยังไง
ได้
จำกัดไหมฮะ
ได้หมดเลยค่ะตอนนี้ได้หมดเลยทั้งกลุ่มครอบครัวนะคะเป็น
ครับผม ครับผม
เด็กๆเยาวชนอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ผู้สูงอายุก็เคยมาทำกิจกรรมที่บ้านพี่รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ได้นะคะ
โอ้ ว้าว ครับผมแล้วฝึกอะไรบ้างครับหลังจากมีการ วาดภาพเนี่ยมันให้อะไรประโยชน์อะไรกับ ผู้ที่ร่วมกิจกรรม
ได้เป็นการฝึกสมาธินะคะบางคนเนี่ยบางคนที่มาทำกิจกรรมที่บ้านพี่ฝนอะไม่เคยแบบชีวิตที่อยู่ในในเมืองเนาะไม่เคยได้อยู่นิ่งๆอยู่กับสมาธิอยู่กับในการฝึก
อืม ฮะ อืม อืม
ฝึกฝึกมือหรือว่าฝึกสายตาฝึกความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มามาพักผ่อนสมองเนาะได้ที่บ้านพี่เนี่ยสองชั่วโมงพร้อมกับ
ครับครับ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย
ได้ชิมอาหารที่มันเป็นเราทำเองอาหารในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เตรียมไว้พร้อมเลยค่ะ
ครับ ไหนครับ
ครับชื่อพี่นกครับนกกวีโรงนาบ้านไร่ครับเป็นผู้ทำโรงนาบ้านไร่เป็น
ครับผม
ทำเป็นโรงเพาะบ่มเรื่องศิลปะที่นี่ครับ
ครับผม แล้วกิจกรรมของโรงนาบ้านไร่นี่มีอะไรบ้างครับ
โอ้นักท่องเที่ยวเข้ามาสนุกมากเราทำหลายอย่างก็เราค้นพบมรดกวัฒนธรรมของสุโขทัยเรามาเรามาปรับปรุงใหม่นะครับใส่ความสนุกเข้าไปนะครับก็จะมีทั้งการทำผ้ามัดย้อมทำสีลอยน้ำ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะครับการเพ้นกระเป๋าการทำกระดาษสาการเย็บสมุดทำมือจริงๆเรามีกว่า
ครับผม
ยี่สิบ รายการ
โอ้
ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาก่อนด้วยว่าเราจะทำอะไรได้บ้างครับ
ครับแล้วกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเหมาะกับคนกลุ่มไหนบ้างครับพี่ครับ
อ๋อผมว่าทุกทุกเพศทุกวัยเลยครับตั้งแต่เด็กเลยสามขวบขึ้นไปจนถึง แปดสิบเก้าสิบ ได้ที่สามารถที่จะเดินทางยังยังสะดวกเดินทางได้นะครับหรือกลุ่มคนพิการกลุ่มคนที่
ครับผม มีข้อจำกัด
มีข้อจำกัดในเรื่องของของ การเดินทางการนั่นนี่โน่นแต่ก็สามารถที่จะ
ครับผม
จะเข้ามาใช้บริการมาเรียนรู้ได้นะครับเพราะว่างานพวกนี้มันเรียนไม่ยากมันทำไม่ยาก
ครับ ครับ
แล้วก็สนุกผ่อนคลายสร้างสมาธิ
ครับ
แล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆ
ว่า
สร้างแรงบันดาลใจสำคัญคือการสร้างแรงบันดาลใจให้ไปต่อยอดได้ครับ
ใช่ครับ โอเคครับ
ครับ
นอกจากการทำสมุดทำมือแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ใครหลายๆคนสนุก รอชมผลงานก็คือการมาลองทำผ้ามัดย้อมนั่นเองครับ ที่สามารถสร้างสรรค์ลวดลายต่างๆด้วยตัวของตัวเอง ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับว่าลายผ้าของแต่ละคนจะออกมาเก๋ไก๋อย่างไร